หาย เดินตาม
กางเต็นท์ได้ด้วย
ตอนนี้กางได้แล้วเหรอฮะ
ครับผม เพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่
อ๋อ
หนูถามเขาว่าไอ้ที่กางเต็นท์นั่นอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ไปรีวิวอะไร
อืม โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่จอดรถบริเวณน้ำตกห้วยตะโบนะครับ เขาก็ทำสถานที่จอดรถ ใหม่เลยฮะ อันนี้วันนี้เราก็จะมารีวิวห้วยตะโบอ่ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
มันเป็นหน่วยแยกของน้ำตก
อ๋อ ครับครับ ก็เนี่ยเขาส่วนมากเขาก็มาแถวๆนี้แหละ เพราะว่า ห้วยตะโบฮะ ก็ ถือโอกาสวันนี้ก็ หลังจากที่ไป กลางที่น้ำตก ตรอกนองมาก็เลยแวะเข้ามาดูฮะ ก็มีคนกลางแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือหนูจะอึแบบไม่หยุดเลย
นี่ฮะ ก็มีคนกลางแล้ว วันนี้วันที่สิบห้านะฮะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ มีที่จอดรถบ้านด้วย ตรงไปนะครับ ที่จอดรถบ้าน มีจุดชมวิวตามป้ายเนี่ยฮะ เอาน้ำอะไรไหมลูก งดกิจกรรมทางน้ำทุกประเภทนะครับ โอเค มาแล้วครับห้วยตาโบ วันนี้ไม่ได้มากลาง
ขอไป
โอเค เดี๋ยว เดินไปที่สะพาน
ไม่ค่ะ
สะพานครับผม มารีวิวให้เพื่อนๆดูครับห้วยตาโบเปิดแล้วนะครับผม มากางเต็นท์กันได้ครับ แดดกำลังดีเลยตอนนี้ น้องแนนบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะร้อนค่ะขอแวะ กินน้ำชาก่อน โอเคอุ้ย เดี๋ยวเดินไปดูห้องน้องห้องน้ำแถวๆนี้ก่อน ซ้ายมือนี่ฮะก็จะเป็นจุดที่ทิ้งขยะ แล้วก็ เป็นอ่างล้างล้างจานแล้วก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำโอเค อาบหน้า แล้วก็นี่อาบน้ำครับผม ห้องอาบน้ำนะฮะ สองห้องอยู่ตรงนี้ โอเค ครับ ตรงนี้ก็ เป็นยูเทิร์น ไม่รู้ข้างล่างนี้กางได้ไหม น่าจะได้นะ อ๋อลงลำบากนิดนึง ตรงนี้ กางได้ฮะ ข้างล่าง ข้างล่างนี้ก็จะได้อีกประมาณหนึ่งสองสาม น่าจะสามเต็นท์กางได้อยู่ ก็ที่กางเต็นท์ตรงโซนตรงนี้ก็กางได้ ตรงนี้ก็แดดจะร้อนหน่อยตรงนี้ โอเค โอเค มาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหน่อยฮะ มารีวิว อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงพ่อเข้าไปไม่ได้อยู่ดี อ๋อนะพ่อไปดูรีวิวห้องน้ำผู้ชายดีกว่า โอเค อือฮึ อ่ะก็ วันนี้ก็คงจะ ได้เยอะแล้วฮะเดี๋ยว ก็ขอตัวปิดคลิป โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ